สวัสดีครับ ชาวผู้ติดตามช่อง follower อ่อนแก้ว Channel ทุกๆคนนะครับ ก็ ไม่ได้อัพคลิป YouTube ซะนานเลย ก็มาฉลองซะหน่อย ก็เชลซี ชนะเป็นแล้วนะครับ แพ้เป็นพระชนะเป็นแล้วเว้ย ก็คือเมื่อคืนชนะทีมโบรุสเซียไป ชนะทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมนีไป2-0 โดยได้ประตูจากราฮิมสเตอร์ลิงและจุดโทษของไคฮาวเวิร์ดนะครับ ก็จุดโทษของไคฮาวเวิร์ดอาจจะมีปัญหานิดหน่อย ก็ นั่นแหละเนาะแต่ยังไงกติกาเขาก็กำหนดไว้อยู่แล้วอะครับฟาวก็คือฟาวก็ยิงใหม่ก็เป็นประตูเชลซีชนะไป 2-0 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะมาพูดก็คือคลิปนี้ขอรวบเป็น 2 เนื้อหา 2 คอนเทนต์เลยแล้วกัน อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดก็คือ ผมรับปริญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเรียนจบมาได้ประมาณ1 ปีครึ่งเกือบๆ2 ปี ก็รับปริญญาไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เท่ากับว่าผมเรียนจบแล้วจบจริงๆ ก็คือรับปริญญาไปแล้วเข้าพิธีรับปริญญาบัตรไปแล้วเรียบร้อย หลายๆคนก็ แบบถามผมนะครับ ก็มีทั้งคนในครอบครัวเพื่อนในชุมชนที่อยู่ในชุมชนเดียวกันน่ะ แล้วก็มีญาติผู้ใหญ่คนอื่นๆครับ ถามผมประมาณว่าเนี่ยรับปริญญาแล้วอ่ะหลังจากนี้จะไปทำงานอะไรหรอ ผมก็เลย คือผมมีคำตอบในใจอยู่แล้วอ่ะผมก็เลยตอบทุกคนไปแบบนี้เลย ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครแล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือ เพื่อนฝูงแบบ ผมก็ตอบ ไปแบบเดียวกันหมดเลยเพราะว่าผมมีคำตอบในใจอยู่แล้ว ก็คือตอนนี้ผมทำงานขับ Grab อยู่ ผมก็เลยตอบว่า ก็จะขับ Grab ต่อไปเรื่อยๆนี่แหละครับผมไม่ได้หางานประจำทำ หลายๆคนก็บอกว่าคือแบบเสียดายนะครับเสียดายความรู้ที่ผมอุตส่าห์เรียนจบปริญญาตรีมาผมเรียนจบคณะบริหารธุรกิจสาขาการเงินนะครับ จบจากราชมงคลกรุงเทพนะครับ ผมก็เลยตอบทุกคนไปว่าที่ขับ Grab แบบมันอิสระดีนะแล้วถ้าเกิดว่าขยันทำงานหนักอะแบบขยันทำงานหนักจริงๆทุกวันอะอาจจะได้ถึงเดือนละ 30,000 บาทด้วยซ้ำนะครับก็คือวันละ 1,000 บาทอะ แต่ว่าพนักงานออฟฟิศอะได้แค่เดือนละ 15,000 เองแถมไม่มีเวลาส่วนตัวด้วย แต่อย่างผมนะครับก็คือ ถ้าเกิดผมทำงานหนักแบบไม่มีเวลาจริงๆอะผมได้อยู่แล้วเดือนละ 30,000 แต่ทีนี้ผมไม่ได้ว่าทำหนักขนาดนั้นผมทำแบบขับไปเรื่อยๆเหนื่อยก็ปิดแอปพักนั่งกินข้าว คือผมขับได้ประมาณวันละ500 600 700ทุกวันนะครับ เดือนหนึ่งก็มีประมาณ 16,000 17,000 18,000 อ่ะนี่ขนาดว่าผมขับชิวๆนะยังได้เงินเดือนแบบเท่ากับพนักงานออฟฟิศเท่ากับเพื่อนๆหรือรุ่นน้องหรือรุ่นพี่ที่จบใหม่เลยอะครับ ก็ประมาณ 16,000 17,000 18,000 นี่คือรายได้ผมพูดให้ฟังเลย ก็คือพอๆกับพวก ที่ทำงานออฟฟิศอะครับแต่ผมรายได้เท่านี้แต่กลับกันผมมีเวลา อิสระ นี่ลองดูก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะ เนี่ยถ่ายให้ดูคือตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ข้างนอก เนี่ยครับคือ อิสระจริงๆตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ริมถนนก็ถ่ายคลิปก็พูดไปเรื่อยอะครับ นี่ขนาดว่าแบบได้เงินเดือนเท่าพอๆกับพนักงานออฟฟิศนะครับขับแบบเรื่อยๆยังได้ประมาณ 16,000 17,000 18,000 ถ้าเกิดว่าผมตั้งใจทำงานจริงๆก็ วันละ 1,000 อ่ะมันได้อยู่แล้ว วันละ 1,000 บาทเดือนหนึ่งก็ 30,000 บาท 30,000 31,000 เดือนไหน30วันก็ 30,000 เดือนไหน31วันก็ 31,000 มันก็ได้อยู่แล้วครับ ก็นี่คือความในใจที่ ผมบอกทุกคนไปว่า ว่าผมแบบ เรียนจบแล้วทำไมผมถึงยังขับ Grab อยู่ 1มันอิสระ 2มันมีเวลาเป็นของคือ1มันอิสระมันมีเวลาของตัวเอง2มันไม่มีใครมาบังคับเราครับ ก็เราจะทำตอนไหนก็ได้บางทีถ้าเรามีธุระเราเจ็บป่วยเราอยากหยุดเราก็หยุด แต่ก็ ทุกอย่างมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียนะครับแต่ก็คือข้อเสียก็คือสมมติ อย่างรถที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ Honda Wave มันก็ไม่ได้ว่าสมบูรณ์ perfect 100% นะครับถ้ารถพังแล้วก็ต้องเก็บเงินซ่อมเอง แต่ก็อย่างว่าแหละครับผมว่าผมชอบแบบเนี้ยคือใจมันชอบใจมันรักอะครับ คือถ้าใจเรารักอะไรใจเราอันนี้อยากจะฝากถึงทุกคนด้วยนะครับ ต่อให้เรียนจบปริญญามาก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องทำงานออฟฟิศนะครับถ้า ใจเรารักอะไรใจเราชอบงานบริการ เราอยากขายของ เราก็นำเงินทุนที่เรามีไปลงทุนไปขายของอยากขายอะไรครับขายน้ำขายข้าวขายขนมคืออยากทำอะไรทำเลยครับผม ก็คืออย่างผมชอบอาชีพขับ Grab คือผมภูมิใจอ่ะคือแบบ รู้สึกมันรักแล้วอ่ะ บางทีต่อให้เขาบอกว่าบริษัท Grab แย่นะแต่ส่วนใหญ่ที่มีปัญหากันก็คืองาน Grab Food Grab Mart แต่ผมเป็นสายขับ Grab Win ครับ Grab Win กับ Grab Express ส่งของผมไม่ได้ว่าผมไม่ค่อยได้ขับ Grab Food เท่าไหร่ ก็นี่ก็คือสิ่งที่ ว่าผมเรียนจบปริญญามาแล้วแต่ผมก็ไม่หาสมัครงานประจำทำนะครับ ก็ฝากถึงทุกคนนะครับก็ถ้าใจเรารักอะไรอ่ะถ้ามันทำแล้วมันไม่เดือดร้อนคนอื่นทำไปเลยครับ อย่าให้คำพูดของคนอื่นมาควบคุมชีวิตตัวเราเองครับเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด ก็คลิปนี้อยากจะฝากไว้เท่านี้นะครับผมไม่ได้อัพคลิปนานหายหน้าหายตาไปนานเลยครับก็ ผมฟุกหรือเบลนะครับเดี๋ยวเปิดหน้าเปิดตาให้ดูหน่อย ก็ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube อ่อนแก้วด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ เวลาผมลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ หายหน้าหายตาไปนาน แต่ก็ยังไม่ได้เลิกทำ YouTube นะครับ ยังทำอยู่นะครับ แค่ไม่รู้จะอัพคลิปอะไร ก็เนื่องจากหายไปนานก็พูดรวบ2คลิป2คอนเทนต์ไปเลยนะครับ ก็คือคอนเทนต์เชลซีที่ผมพูดไปในช่วงสั้นๆ ตอนต้นคลิป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำไมรับปริญญาแล้วแต่ยังทำงานขับ Grab อยู่ ก็พูดไป2อย่างครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย